สามวิธีป้องกันการตายเฉียบพลันในผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงอายุเนี่ยมีสาเหตุที่ทำให้ตายหลักๆเลยนะสามข้อด้วยกันที่เจอบ่อยๆมาก ข้อที่หนึ่งก็คือมีโรคประจำตัวหลายโรคกินยาหลายแขนงมากเลยจนผลสุดท้ายเนี่ยยาก็ตีกันนะครับ แล้วส่งผลทำให้อายุสั้น ข้อสองคือไม่ค่อยออกกำลังกายครับพอไม่ค่อยออกกำลังกายกล้ามเนื้อฝ่อก็เลยส่งผลทำให้หกล้มง่ายกระดูกหักง่าย แล้วก็ติดเชื้อที่ปอด แล้วตายที่โรงพยาบาล ข้อที่สามนะครับคือปริมาณกล้ามเนื้อเนี่ยลดลงทำให้เจ็บป่วยค่อนข้างง่าย ติดเชื้อเข้าปอดก็ง่ายนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วกล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ได้มีหน้าที่ขยับร่างกายอย่างเดียวกล้ามเนื้อมันมีหน้าที่เผาผลาญพลังงาน กล้ามเนื้อมีหน้าที่นะครับกระตุ้นสมองนะครับ ดังนั้นคนที่มีกล้ามเนื้อเพียงพอก็จะขยับร่างกายได้ดี ก็จะกระตุ้นสมองได้ดีความจำเสื่อมก็จะน้อยนะครับ แล้วแถมไอ้ตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมันยังกระตุ้นภูมิคุ้มกันอีกด้วยนะครับสำหรับใครก็ตามที่ทานโปรตีนไม่พอเหมือนป๊าป๊ามาม่าผมนะครับป๊าป๊ามาม่าผมเนี่ยเขาจะทานโปรตีนจากพืชนะครับ เป็นกล่องสีเขียวๆนะครับหนึ่งซองจะมีโปรตีน ยี่สิบสอง กรัมนะครับหนึ่งกล่องจะมีอยู่ สิบ ซองนะครับ ถ้าใครสนใจทานเหมือนป๊าป๊ามาม่าผมก็ราคาเต็มคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ราคาพิเศษ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สนใจพิมพ์ แปดเก้าเก้า แคปหน้าจอแล้วขอราคาพิเศษนี้กับน้องแอดมิน แต่ขอสงวนสิทธิ์ราคานี้ถึง สี่ทุ่มเท่านั้นนะครับ